มัสยิด พื้นที่ประกอบพิธีชาวมุสลิม ในประเทศไทยมีจำนวนเท่าไหร่ จังหวัดไหนมากสุด ภาพ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา มัสยิดพื้นที่ประกอบพิธีชาวมุสลิมในประเทศไทยมีจำนวนเท่าไหร่ จังหวัดไหนมากสุด หากอ้างอิงข้อมูลของกรมศาสนาซึ่งระบุสถิติจำนวนประชากรกับการนับถือศาสนาอิสลาม ในปี 2564 จะเห็นว่ากลุ่มผู้นับถือศาสนาอิสลามในไทยมีประมาณร้อยละ 1.2 นอกจากจิตใจที่ตั้งมั่นต่อพระเจ้าองค์เดียวอย่าง พระอัลลอฮ์ แล้วที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มัสยิด เพราะเป็นพื้นที่สำคัญในการประกอบศาสนพิธีหลายอย่าง เช่นการละหมาด การวิงวอน และการบำเพ็ญเพียรตบะ ภาพ มัสยิดกุฎีหลวงเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครในอดีต ถ้าเป็นเช่นนั้นเคยลองเดากันไหมว่า มัสยิดที่จดทะเบียนแล้ว ในประเทศไทยมีจำนวนเท่าไหร่และอยู่ในจังหวัดไหนเยอะที่สุด สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ระบุข้อมูลว่าด้วยสถิติจำนวนมัสยิดที่จดทะเบียนจัดตั้งณวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2567 กล่าวไว้ว่า สถิติจำนวนมัสยิดที่จดทะเบียนจัดตั้ง ในกรุงเทพมหานครมีจำนวน 187 แห่ง ภาคกลาง 25 จังหวัด 344 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด 33 แห่ง ภาคเหนือ 17 จังหวัด 51 แห่ง และภาคใต้ 14 จังหวัด 3,444 แห่ง ภาพ มัสยิดกรือเซะหนึ่งในมัสยิดพื้นที่ประกอบพิธีชาวมุสลิมที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี จะเห็นได้ว่าหากนับเป็นภูมิภาคพื้นที่ภาคใต้มีจำนวนมัสยิดมากที่สุดถึง 3,444 แห่งเลยทีเดียว
ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่
หากเจาะเป็นจังหวัดในภาคกลางจังหวัดที่มีมัสยิดมากที่สุดคือ
ทรัพย์สมบัติ
ฉะเชิงเทรา 68 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือขอนแก่น 6 แห่ง ภาคเหนือคือเชียงใหม่ 14 แห่ง และภาคใต้ได้แก่ปัตตานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีจำนวนมัสยิดที่จดทะเบียนแล้วมากที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมด 723 แห่ง ส่วนน้อยที่สุดคือไม่มีมัสยิดเลยได้แก่นครพนม น่าน ยโสธร อำนาจเจริญ และสุโขทัย อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวยังเป็นเพียงจำนวนมัสยิดที่จดทะเบียนแล้วเท่านั้น ยังไม่รวมมัสยิดอีกหลายแห่งที่ยังไม่ได้จดทะเบียน ซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนรวมทั้งหมดมากกว่านี้แน่นอน